สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแตนค่ะแตนเป็นเด็กต่างจังหวัด เกิดที่จังหวัดกำแพงเพชร ครอบครัวอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ เรียนจบเข้ามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่ จะกลับบ้านต่างจังหวัดก็ตามเทศกาลตามวันหยุดค่ะ
Merhaba arkadaşlar. Benim videolarımı sürekli takip ettiği için ve gelen soruları yanıtladığım zaman neler olduğunu merak ettiği için ben açıklamalar yapıyordum ona. Kız arkadaşım da kendi akrabalarına, çevresine duyurmak istiyordu. Bir de benim Taylandlı abonelerim var. Bana mesaj geliyor. Zaten mesajlar kısmında görüyorsunuzdur. O mesajlar kısmında gelen mesajlarda Tayca ne zaman yayın yapacaksın? Bizi de aydınlat bu sağlık konusunda, bir de yaptığın YouTube programları konusunda diye çok istek vardı. Ben de kız arkadaşımdan bunu rica ettim. Dedim ki sen de Tayca anlat. Arada bir böyle bir Tayca videolar koyacağım. Çünkü Taylandlılar dinlemek istiyor, öğrenmek istiyor. Ama ben Tayca bilmiyorum. İngilizce de zaten yeterli değil, anlatamam. Türkçeyi de onlar hiç bilmiyorlar. Türkçe çeviriyi de kullanamadım. Belki gelecekte o programı yaparım, Tayca çeviriyi de. Ama şimdilik yapamadığım için Türkçe yayınlarımı anlayamıyorlar. Ben de onun merakı üzerine tamam sen o zaman kendin duyur çevrene ve arkadaşlara, özellikle benim abonem olan Taylandlılara dedim. O da küçük bir hazırlık yaptı. Şu anda onları anlatacak çevresine. Bu nedenle de eğer videomuzu sonuna kadar izlerseniz bize saat katkısı olur. Biliyorum anlayamayacaksınız ama yine de izleyerek bize biliyorsunuz ki YouTube algoritmasındaki zamanı doldurmak anlamında faydası olacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler. Okay, you continue.
ค่ะ นี่เป็นช่อง YouTube ของคุณช่อง YouTube ของคุณเคมานนะคะ แต่เป็นแฟนของคุณเคมานค่ะ ตอนนี้แฟนตันทำเกี่ยวกับช่อง YouTube มี ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ วีซ่า ต่างๆที่ชาวต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยนะคะ ก็ วีซ่าเกษียณ วีซ่าทำงาน วีซ่าท่องเที่ยว ถ้าใครอยากทราบข้อมูลนู่นนี่นั่น สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ แฟนแตนทำ เปิดช่อง YouTube นี้มาเกี่ยวกับ วีซ่าเกี่ยวกับ โภชนาการทางอาหาร แตนก็เป็นคนหนึ่งที่ ใช้ชีวิต ทานอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นหลัก แทบจะไม่ค่อยได้ทำอาหารทานเอง ตั้งแต่ได้รู้จักกับ แฟน เขาก็เริ่มบอกว่าเราจะต้องทำอาหารทานเองเพื่อสุขภาพ จากเป็นคน นอนดึก ตื่นเช้า การใช้ชีวิต รูทีนประจำวันก็จะประมาณแบบนี้ ทำให้สุขภาพเราไม่ค่อยดี เจ็บป่วยง่าย 1 เราทานอาหาร ที่ ไม่ค่อยมีประโยชน์ ตอนนี้แตนเริ่ม เปลี่ยน วิธีการ ทานอาหาร จากปกติทานอาหารฟาสต์ฟู้ดจะเป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้เริ่ม เปลี่ยนมาทำอาหารทานเอง คนไทยส่วนใหญ่ จะไม่นิยม รับประทาน น้ำมันพืช ไม่ใช่ค่ะ คนไทยส่วนใหญ่จะรับประทานน้ำมันพืช โดยการเอามาผัดทอด ตอนนี้แตนก็เริ่มเปลี่ยน จากใช้น้ำมันพืช เอามาผัดทอด เปลี่ยนมาเป็น น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ โอลิฟออยล์ ซึ่งดีต่อสุขภาพ จากเดิม ถ้าได้ทำอาหารทานเอง ก็จะปรุงรสตามที่เราชอบ เช่น ผัดทุกอย่างก็จะมีใส่ผงชูรส แกง ของหมักทอดก็จะมีปรุงด้วยผงชูรสซะเป็นส่วนใหญ่ ต่อมาตอนนี้แตนเริ่มเปลี่ยนจากใช้น้ำมันพืชผัดทอดเปลี่ยนมาเป็นน้ำมันมะพร้าว olive oil เพื่อให้ดีต่อสุขภาพ แตนก็เริ่มฟังเริ่มศึกษามากขึ้น แฟนแตนก็จะบอกว่าทานน้ำมันพืชมากๆก็ไม่ดี ของหมักของทอดทานมากก็จะไม่ดีต่อสุขภาพ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นใช้น้ำมัน olive oil น้ำมันมะพร้าวในการผัดทอดทำอาหารแทน จากปกติเราจะทานส้มตำทุกวัน ซึ่งส้มตำนี้ขาดไม่ได้ หลักๆแล้วส้มตำก็จะมีผงชูรส ใส่น้อยแซบน้อย ใส่หลายแซบหลาย และผงชูรสก็ไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่มีประโยชน์ทางโภชนาการ มีแค่ทำให้รสชาติของอาหารโดยรวมดีขึ้นเท่านั้น ซึ่งถ้าใส่ปริมาณที่มากแล้วเรากินบ่อยๆ ทานบ่อยๆ สะสม มันก็จะไปสะสมในร่างกาย ทำให้ร่างกายเราไม่ดี ผงชูรสก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราบกพร่อง ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง เพิ่มอันตรายต่อผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยโรคไต ผู้ป่วยโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง ทานผงชูรสเยอะๆ อันเนี้ยก็จะทำให้อาการหนักขึ้น ทำให้วิตามินบีในร่างกายลดลง ซึ่งปกติเราจะไม่ชอบทานวิตามินกันอยู่แล้ว ผงชูรสทำลายระบบประสาทตา ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง และทำลายระบบประสาทส่วนกลางของร่างกายได้ เริ่มจากแฟนเริ่ม บอกข้อมูล เริ่มให้ข้อมูล เริ่ม ทำอาหารให้ทาน เปลี่ยนวิธีการทาน จากปกติเราก็จะหิวน้ำบ่อย ซึ่งเราทานผงชูรสเยอะก็จะทำให้เราคอแห้ง ไม่รู้ว่าอันนี้คิดไปเองหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ถ้าคนที่แพ้ ก็จะมีอาการ เขาเรียกอะไรอะ ร้อนวูบๆที่หน้า ที่ ลำตัว แขน เหงื่อจะออกเยอะ ถ้าคนที่แพ้ผงชูรสหนักๆนะคะ แล้วทาน ใส่ปริมาณที่เยอะขึ้น ไม่ออก ค่ะ แฟนแตนเป็น คุณครูที่เกษียณแล้วนะคะ เขาเป็นคุณครูสอน ทางด้านโภชนาการอาหาร ที่มหาวิทยาลัยที่ประเทศตุรกีค่ะ ก็ แตนก็จะพยายามเรียนรู้ สิ่ง ต่างๆเกี่ยวกับ โภชนาการทางอาหาร การให้ข้อมูลนู่นนี่นั่น ถ้าใครมี คำถามหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติม ก็ สามารถ พิมพ์มาบอกได้นะคะ เดี๋ยวแตนจะไปหาข้อมูลมาให้ ถ้าไม่รู้ก็ จะไปค้นคว้าใน Google ใน หนังสือ หรือถ้าเขารู้ ก็ จะสอบถามเขาเพิ่มเติมว่า อันไหนที่มีประโยชน์ อันไหนที่ไม่มีประโยชน์ หรือ ร่างกายเรา ช่วงไหนต้องการอะไรมาก ต้องการอะไรน้อย อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกของแตนนะคะ ตื่นเต้น ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ เป็นกำลังใจให้แตนด้วยนะคะ จะพยายาม เข้ามาพูดคุยบ่อยๆ จะได้ชิน ตอนนี้ก็เก่ง <laughs> เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง ก็จะประมาทนิดนึง แต่ก็จะพยายามนะคะ เดี๋ยวแตนจะ ศึกษาข้อมูลและมาทยอยค้นคว้าข้อมูลต่างๆ แล้วก็จะเอามาบอก คือแตนก็จะค้นคว้าใน Google ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สอบถามทางเขามาให้นะคะว่าการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องใช้ยา เราสามารถใช้สมุนไพรในการรักษาได้ ซึ่งเขาก็จะมีเพื่อนที่เป็นแพทย์ และศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรโภชนาการต่างๆ ที่ตุรกีนะคะ คือถ้าตัวไหนกินยาตัวไหนไม่ดี กินมากไปทำลายต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แตนก็จะพยายามเรียนรู้จากเขาสอบถามเขา แล้วก็เอามาบอกต่อนะคะ ก็ตอนนี้ตื่นเต้น <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจจะออกมาไม่ดี ไม่สมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แตนด้วยนะคะ แตนจะพยายามมาทำคลิปบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ